มาดูลูกค้ามาเยี่ยมชมค่ะ
อ่า
ร้านใหญ่ไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ นั่ง
ถ่ายอีกแล้ว
นั่งได้นะคะ
ถ่ายอีก
อายเขาแย่เลย
ถ่ายอีกแล้ว
อันนี้มามาไกลเลยนะคะ มาจากไหนนะคะ
ชุมพรค่ะ
ชุมพรโห
ก็เห็นในไลฟ์สดอ่ะ ก็เลยอืมอยากจะมาเที่ยว
โอ้อยากจะมาเที่ยว
ไลฟ์ไปทั่วเลยอ่ะ
ใช่
ไลฟ์ไปทั่วเลย
คุณพี่เขาตั้งใจมาเยี่ยมถึงบ้านเลยค่ะ
โอ้
มาชมสวน
มาชมสวน
สีแดง
แดงไปทางนั้นเลย
สวยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ตัวนั้นคล้ายๆมิ่งค่ะ แต่ไม่มั่นใจเพราะว่าสวนก็บอกไม่มั่นใจ
เหมือนกับสีเบญจรงค์เลย
ใช่ หนูว่าเหมือนสีเบญจรงค์
แต่มันมันยังไม่กัดหรือเปล่าคะ
ยังไม่กัดสี
ยังไม่กัด
อืม
เอาต้นเนี้ย
อันนี้มันมัคควาน
มัคควานค่ะ
มัคควานสวย สวยนะคะ เห็นไหมคะ
จ้ะ
แม่ตัวนั้นอะ
อันนี้ออกมาจากตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ลูกเขาเนี่ยอันเนี้ยคือ
ตอนเดียวกันหมดเลยค่ะที่เพาะ
ถ้ามาถ้าส่วนนี้นะคะ ถ้าแม่เขาสวยอย่างนั้นเนี่ย อันเนี้ยมัน
ลูกก็ต้องสวยเนาะ
ลูกก็ต้องสวยค่ะ ใช่ เหมือนกัน ถ้าแม่สวยแล้วลูกก็ต้องสวย
เดี๋ยว
เหมือนคน
เดี๋ยว
อยากได้
เลยค่ะ
รวย
อยากได้เหมือนกันอันนี้สีชมพูอะไรกันน่ะ
หลวงราชเสน่หา
หลวงราชเสน่หา
อ๋อ
ราคาแอบแรงนะคะ
นะคะแอบแรง
สองพันห้าใช่
หลวงราช
ใครตามหาอยู่ไหมคะหลวงราชเสน่หา
เอ้ยมาแล้ว
ใครตามหาอยู่นะ
นี่อันนี้ยังไม่ออกสี
อันนี้จะเป็นหน่อหมดเลยนะคะ
อืม
คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม้เพาะการผ่าเป็นไม้แยกหน่อค่ะ พระนารายณ์
สวยนะต้นนี้ทรง
อืมอันโน้นทอดทอดเอ้ยไอ้
ว่าก้านเขาจะเขียว
น้องน้องนั่นนั่นสร้างน้องจิ้มไว้นะเอาไปเอาไปอีต้นนะ
อืม
แต่ได้
ไอ้น้องน้องเบนที่มาเอาบ้านน้องจิ้มไปสี่ห้าหมื่นวันนั้นน่ะ
แต่ได้ยัง
มันสั่งขนาดใดน้องจิ้มไปต้นนึง
อืม
ต้นนี้คืออะไร
เพชรพันล้าน
อ๋อ
พระนารายณ์อ่ะ แบบว่าถ้าตามตลาดอ่ะไม่ได้จะมีนะคะ
นี่เราแต่มันก็สวยนะ นี่เราแต่มันก็สวย
อืม
อันนี้รับไหมคะ
F หนึ่งเจ้าค่ะ F ไปแล้วมาไกลนะคะ ก็เลยเอาไป
อันนี้เจ็ดร้อย
เยอะหน่อย แล้วขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเบอร์โทรแล้วค่ะ
มีเบอร์โทรแล้วโทรมาคุยได้ค่ะ
มีเบอร์โทรแล้วน้อง
นั่นไงกว้าง
เลยค่ะ
กว้างวางได้ค่ะ
รถเข้าเรียมสะอาด ไม่เล็กเลย
รถใช้คนเดียวค่ะ ขับไปขับมาก็คนเดียว
รถสาวโสดก็ต้องสะอาดสะอาด
อืม ทั้งบ้านบ้านก็สะอาดข้างใน
ค่ะ แก ล้างทั้งวันแหละแก ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากอุตส่าห์แบ่ง
ค่ะ ขอให้เดินทางกลับนะคะ โดยสวัสดิภาพค่ะ
จ้า
โชคดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก